ก่อนที่จะเข้ามารับชม กรุณาถอดรองเท้าด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง YouTube ที่รักและเคารพทุกท่านด้วยนะครับ ถึงหน้างานแล้วครับผมวันนี้อยู่ที่บ้านเสม็ดนะครับกับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์ครับ วันนี้โรงงานสมโภชชาวพนักกิจนะครับ ฝนตกทั้งวันเลยครับพี่น้องนะวันนี้ติดตั้งทั้งสายฝนเลยครับ วันนี้ลงจอขนาดใหญ่สิบแปดเมตรครับผมนี่นะตอนนี้ทีมงานเออเจอคนดังอีกแล้ว <laughs> นะ <laughs> เออ อ๋อคุณปิดหรือยัง เออกลับแล้วเหรอ นี่ กลับอะไรเร็วแท้เพิ่งจะมาเองโอ้สวัสดีครับผมโอ้ทีมงานวันนี้เปียกยันกางเกงใน <laughs> นะ เอ้าลิฟต์ทำไมเอียงอย่างนั้น ลิฟต์ตก โอ้นี่ครับผม ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ไม่ยอมหยุดให้ได้ตั้งสบายๆเลยวันนี้ชุ่มฉ่ำยันกางเกงใน <laughs> เออนี่นี่นี่เออ โอ้ยไปอยู่เมื่อวานปลาจนขึ้นนะครับผมโอ้นี่ครับผม โอ้ทีมงานจะเกระจะเกระอย่างก้นรีก <laughs> เออนี่หัวหน้าทีมครับผม เออ เออทุยวันนั้นเจออะไรวันนั้นเจออะไร <laughs> เออนี่ครับผม นำทีมโดยเท่าแก่ใหญ่เออ
ใส่เบิร์ดเนี่ยเนาะ
เท่าแก่ทำไมไม่เปียกกับเขาเลยนี่
โอ้ลุยกว่าเขาเด็
เอ๊ะ <laughs> แปลว่าเท่าแก่หนีไปอาบน้ำแล้วนี่
ลุยกว่าเขาเด็ อยู่แต่ในรถ
โอ้นะครับ วันนี้ลงจอขนาดสิบแปดเมตรนะครับผม วันนี้เป็นงานชาปนกิจครับนี่นะ ดีหน่อยครับวันนี้เจอพื้นปูนนะครับ <laughs> ก็ เก็บง่ายหน่อยครับผมไม่ค่อยมีปัญหาอะไรรถถอยรถเข้าได้นะครับชุดพลัง power เหมือนเดิมครับ โอ้เจ้าภาพจัดหนักครับ นี่นะฮะ เบียดวันนี้ก็ลงต่ำนิดนึงครับไม่ได้ยกสูงนะครับเพราะว่า อ่า อยู่ในช่วงพายุด้วยเนาะนะครับ ในส่วนของสลิงวันนี้ปักได้แค่สามตัวเองครับผมนี่นะฮะแล้วก็ใช้วิธี เอาหยุมเข้ากันเลยครับ หรือว่าเขมรบ้านผมถ้าจองจะโกมดักคเนียเลย นี่นะครับวันนี้ทางด้านตู้ลำโพง ข้างละ ยี่สิบสองใบเหมือนเดิมนะครับ ข้างละยี่สิบสี่ไม่ใช่ยี่สิบสอง <laughs> เออนะฮะหลงหมดแล้ว นี่นะครับเสียงกลางข้างละแปดใบครับ ด้านหลัง safety ปักได้อยู่ครับผมมีดินให้ปักอยู่ครับนี่ จอโค้งเหมือนเดิมครับวันนี้โอ้นะเจ้าภาพจัดเต็มเลยครับ ติดลิขสิทธิ์มาเนาะ เพลงคาราบาวด้วยครับผม อ่ะเดี๋ยวหลบลิขสิทธิ์นิดนึงครับ อันนี้ไฟกระแทกหน้าจอนะแจ๋วเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมพี่น้องท่านใดที่ชื่นชอบนะครับ วันนี้พามาชมหนังกลางแปลงเหมือนเดิมครับกับทีมงานของเท่าแก่จันนะครับวันนี้ลงอยู่บ้านเสม็ดนะครับไปแล้วครับผมนู่นนะฮะยูทูบเบอร์ดังของอำเภอกระสัง บองดำกระดอกเลิศครับไปนู่นแล้ว <laughs> โอเคมาก่อนผมอีกครับผม นี่นะวันนี้ก็ ติดตั้ง เรียบร้อยครับ บ้านเจ้าภาพจะอยู่ฝั่งนู้นครับผมได้ยินแต่เสียงนะโอ้ช่วงนี้นี่ลงหนังนี่มีแต่ฝนเลยครับเมื่อวานก็ที่ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชม นะครับเป็นทีมงานของ ดีเจผัดไทยนะครับจีรัญญาภาพยนตร์นะครับ ก็เมื่อวานก็ ถือว่า เบรกทั้งเก็บทั้งตั้งเลยครับ เมื่อวานนี้หนักเลยนะครับผมทีมงานจีรัญญานี่ขึ้นจอได้จอเล็กด้วยนะครับผม เพราะว่าเจอทั้งพายุเจอทั้งลมทั้งฝนด้วยนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ทุกทีมงานแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับพื้นที่เป็นปูนนะครับรถสามารถเข้าถอยได้สำบายครับพี่น้องนะก็บอกเป็นหยังปันใดนะครับเนี่ยวันนี้มีเลียวด้วย <laughs> นี่นะครับผมโครงจอที่ เกิดอุบัติเหตุวันก่อนนู้นนะครับก็กลับมาใช้งานได้ปกตินะครับวันนี้ ก็รอลุ้นเหมือนกันว่าจะขึ้นจอใหญ่ได้หรือเปล่านะครับวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับมีงานมีการก็ติดต่อได้ครับผมกับทีมงานทวีชัยภาพยนตร์เบสข้างละยี่สิบสี่ใบ นะครับเป็นตู้ เอส เอ นะครับดอกลำโพงก็จะเป็นของ บี ที นะครับ นี่นะฮะโอ้ อาบน้ำยังนี่ <laughs> โอ้วันนี้มอมแมมได้ใจเหลือเกิน ตกไม่หยุดเลยใช่ไหมนี่ เออนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องปั่นไฟครับอันนี้ก็รถหน่วยครับ จอใหญ่นี้ขนาดยี่สิบสองเมตรนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงเลยจอยี่สิบสองเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกจะโดนแต่ลมนะครับ อ่ะเก็บบรรยากาศให้ชมแล้วกันครับ ชื่นชอบก็ กดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้ยนะนี่ขนาดตอนนี้มันยังไม่หยุดเลยครับผมอ่ะเริ่มลองเสียงแล้วครับพี่น้อง อ่ะบรรยากาศวันนี้ผมกลัวว่าจะติดลิขสิทธิ์เหลือเกินครับพี่น้อง ยังไงก็ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเอามาฝากแล้วกันครับ